เจอเศษเหรียญตกอยู่ที่พื้นห้ามเก็บเด็ดขาด คนโบราณเตือนว่าอาจได้เงินซื้อทางผีมาก็ได้ ไอจะเล่าให้ฟัง คนโบราณมีความเชื่อว่าเมื่อมีคนในครอบครัวเสียชีวิตแล้วต้องขนย้ายร่างด้วยรถ เพื่อไปวัดไปสุสานหรือนำกลับบ้าน จะต้องมีการโปรยเงินเหรียญตลอดตามทาง เพื่อขอซื้อทางกับพวกดวงวิญญาณสัมภเวสี ซึ่งก็คล้ายกับพวกความเชื่อที่ว่าการซื้อที่ในโรงแรม การซื้อเตียงในโรงพยาบาล หรือนำเงินใส่โลงศพเพื่อให้ผู้ล่วงลับได้เอาไปไว้ใช้ในโลกหน้า ก็มีบางคนที่เล่าว่าเคยเก็บเศษเหรียญได้ตามถนน แล้วเหมือนเจอผีตามกลับบ้านด้วย เห็นเป็นเงาคนยืนอยู่รอบๆบ้าน หรือได้ยินเสียงคนเดินอยู่ภายในบ้าน บางคนก็บอกว่าเก็บได้แล้วดวงตกเจอแต่เรื่องซวยไม่คาดฝัน และบางกลุ่มก็มีความเชื่อว่าถ้าเก็บเงินตามพื้นได้จะเป็นลาภเล็กขัดลาภใหญ่ อย่างวันนี้อาจจะมีโชคถูกหวย แต่ดันไปเจอลาภลอยเจอเศษตังอยู่ที่พื้นแล้วไปเก็บมา ก็เท่ากับว่าวันนี้ได้ลาภแล้วหวยก็อดไป ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพราะหลายคนก็เชื่อว่าเหรียญเป็นของสูงมีทั้งรูปกษัตริย์ รูปวัด รูปพญาครุฑไม่ควรถูกเหยียบย่ำข้ามไปข้ามมาอยู่ที่ผืน บางคนเจอถึงแม้จะไม่เก็บเอาไปใช้แต่ก็เลือกที่จะหยิบมาวางบนที่สูงแทน และเชื่อว่าหลายคนรวมถึงไอซ์ก็เลือกเก็บเพื่อที่จะเอาไปทำบุญหยอดตู้วัดหรือให้คนยากไร้ แต่ที่สำคัญคืออย่าได้หยิบเอาเงินที่เก็บได้ตามพื้นใส่เข้าไปในกระเป๋าตังค์ตัวเองเด็ดขาด เพื่อนๆฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ